ไฮ สวัสดีนะทุกคน เราขอแนะนำตัวก่อนเลย เราชื่อลิซ่านะ เป็นน้องของพี่ดิม วันนี้เราจะไปร้านเสริมสวย ได้ข่าวว่ามีซาลอนเปิดใหม่ด้วยแหละ ใกล้บ้านเราเลย เราเลยจะไปลองเสริมสวยซะหน่อย ตั้งใจว่าจะไปทำเล็บ ทำผม แต่งหน้าทำตาให้สวยๆเลยดีกว่าวันนี้ <laughs> ว่าแล้วก็ไปเลยละกันนะ ลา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  อะ ตอนนี้เราก็ได้ถึงหน้าร้านเสริมสวยที่ว่าไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเถอะ ไปดูซิว่าจะมีอะไรให้เราทำบ้าง ว้าว นี่ไงทุกคน ในร้านเขามีเมนูเสริมสวยให้เราได้เลือกด้วยนะ ดูสิเยอะแยะไปหมดเลยอะ่ะ อืมนั้นเอาวันนี้ค่ะ เอาวันนี้ อันนี้ด้วยนะคะ อันนี้ด้วยค่ะ อันนี้ด้วย อุ๊ย อยากทำไปหมดเลยอะ่ะ โอ๊ย เสริมสวยเสริมสวย อันนี้ค่ะ อันนี้ อันนี้ และก็อันนี้ค่ะ ว้าว โอ้โอ้โอ้มีให้เลือก option เพิ่มมากมายเลยทุกคนดูสิ เอาอันนี้ค่ะ เอาหมดเลยละกันค่ะ อืมอุ๊ย เล็บเล็บอืมเอาคู่เลยนะคะ เอาสีนี้ค่ะ ฉันชอบสีนี้มากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเริ่มทำเสริมสวยกันแล้วนะ ดูซิอุปกรณ์ช่างเยอะแยะไปหมดเลยอะมีโต๊ะกระจกด้วยฉันชอบมากเลยมันเป็นสีชมพู ในลิ้นชักก็มีของเยอะแยะเลยโอ้ยเริ่มเลยนะช่างจะทำให้ฉันแล้วทุกคน มารอดูนะว่าฉันจะสวยขึ้นเยอะไหม นี่ดูสิดูสิช่างหวีผมให้ฉันแล้วแหละ ว้าวฉันชอบมากเลย มือช่างนุ่มมาก โอ้โอ้โอ้ไดผมด้วยไดผม ลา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  <laughs> ชอบที่สุดเลย มีอะไรอีกนะช่างจะทำอะไรให้อีกนะ ต่อไป โอ้โอหนีบผมให้ฉันด้วยแหละทุกคนดูสิ <laughs> ว้าว ฉันเริ่มสวยแล้วล่ะ ฉันสัมผัสได้ว่าฉันเริ่มสวยแล้ว อุ๊ย ปัดแก้ม ว้าว สีชมพูละเลือ ถูกใจที่สุดเลยล่ะ ต่อไปฉันจะทำอะไรอีกนะ ช่างจะทำอะไรให้อีกนะ โอ้โอ ว้าว สีสวยจังเลย ฉันชอบค่ะ ฉันชอบ อืม หลับตาหลับตา ฉันต้องหลับตาก่อน อุ้ยทุกคนเริ่มสวยหรือยัง ว้าว สีชมพูสวยมากเลย อันนี้ซ้ำสองใช่ไหมคะ ว้าว สวยที่สุดเลยค่ะ อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง <laughs> เอ้ยจักรจีอ่ะ ทำอะไรอีกนะ โอ้โอ้ต่อไปช่างจะทาลิปสติกให้ฉัน สีชมพูบาร์บี้สวยมากค่ะ โอ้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  อืมเม้มเม้มโอ้ยชอบจังเลย อะไรนะ อ๋ออ๋อทำเล็บทำเล็บ อ๋อทำเล็บทำเล็บนี่เอง ตกใจหมดเลยค่ะช่าง <laughs> โอ้โอมีเซรั่มบำรุงให้ด้วยทุกคน ใจดีจังเลยค่ะ อืมรู้สึกว่ามันเย็นๆนุ่มๆค่ะ ชอบมากเลย สีฉันเลือกไว้เป็นสีม่วงค่ะช่าง ใช่แล้วค่ะ ม่วงออกชมพู เลิฟที่สุดเลยค่ะ ค่อยๆทานะคะ ฉันเสียวอะค่ะ ฉันกลัวมันเลอะ ว้าว แบบนี้นะคะช่าง สวยมากค่ะ ชอบมากเลย ว้าว สีสวยที่สุดเลยค่ะช่าง ทำอะไรต่อนะ โอ้โอมีซ้ำ มีซ้ำ โอ้ พอซ้ำแล้วสีสวยมากเลยค่ะ ถูกใจที่สุดเลยลิชา ชอบสิ่งนี้ค่ะ <laughs> อืม โอ้ ต่อไป อบเล็บ ว้าว เป็นเล็บเจลนี่เอง ได้อบสีเล็บสวยๆ ให้เล็บได้อยู่นานๆด้วย อืม ต่อไปรอสิบนาทีใช่ไหมคะ อ๋อ เสร็จแล้วไวมากเลยค่ะ อืม ปลื้มใจถูกใจที่สุดเลยค่ะ ทุกคน ลิซ่าสวยไหมคะ ลิซ่าชอบร้านนี้มากๆเลยล่ะ ถ้าใครว่างๆมาอุดหนุนร้านนี้ได้เลยนะ วันนี้ลิซ่าต้องกลับบ้านแล้วล่ะ บ๊ายบายนะ ลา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 